สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็คงจะได้เห็นโอ้โห fitting เนาะแล้วก็ตัวอย่างของการเปิดตัวเปิดกล้องเรียบร้อยสำหรับเสี่ยวฉู่นะคะสำหรับเรื่องนี้ยังมีแต่ชื่อจีนเท่านั้นค่ะเฉินตูหลิงพบกับโจอี้หรานนะคะถือว่าเป็นคู่ที่มีคนอยากดูมากเช่นเดียวกันเพราะว่าโจอี้หรานเองก็เป็นดาราหนุ่มดาวรุ่งเลยนะคะที่ก็โอ้โหโปรไฟล์เยี่ยมยอดมากเลยค่ะทรัพยากรเลิศนะคะมีร้อยเต็มร้อย <laughs> ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าจะสามารถแบบครองใจผู้ชมได้ในบทของพระเอกในเรื่องเฉียวฉู่หรือเปล่าค่ะส่วนเฉินตูหลิงนั้นนะคะในเรื่องนี้นางเอกของเราจริงๆก็เป็นแนวแฟนตาซีนะก็มีการได้รับโอกาสการฟื้นคืนชีพนะคะอย่างไรก็ตามเฉินตูหลิงของพวกเราเหมาะกับบทที่ต้องไม่เป็นนางเอกหวานเพื่อนๆเพราะว่าสายตาเวลาที่มีความเหี้ยมๆอ่ะคือทำให้เรื่องราวมันน่าดูมากกว่าแล้วก็เฉินตูหลิงนั้นเล่นบทนางเอกแบบที่หลายๆได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้ก็เหมาะมากๆเลยคาดว่าน่าจะปังปุริเย่ค่ะแต่ว่านะคะพวกเรายังไม่ได้ดูในปี 2025 หรอกโนนค่ะ36 ตอนนะคะก็เจ้าของ <laughs> เห็นชื่อแล้วจะทำยังไงดีนะนะคะเล่าแต่นิยายก็พอเนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นแพลตฟอร์มโยคุเป็นเจ้าภาพนั่นเองค่ะเพื่อนๆก็ในวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะเป็นวันเปิดกล้องนะคะเสียบแบบเขาเรียกว่าปักธูปกันแล้วก็เปิดกล้องถ่ายทำเรื่องเฉียวฉู่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะนักแสดงนำนะคะคุณเฉินตูหลิงแล้วก็คุณโจอี้หรานนั้นมาในเขาเรียกว่าหล่อแล้วก็สวยมากเลยนะคะที่มาแล้วก็พอดูจากภาพข่าวอะไรต่างๆนานาที่สื่อเผยแพร่ออกมาเนี่ยก็ดูว่าทั้งสองคนแบบพร้อมมากค่ะดูมีความสบายใจสุดขีดแล้วก็แบบมีการโต้ตอบกับแฟนๆด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงที่เขาปกติแล้วเปิดกล้องหรืออะไรเงี้ยถ้าเชิญสื่อมาเชิญแฟนๆมานะก็จะให้ทั้งผู้กำกับแล้วก็ให้ดาราได้พูดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะเฉินตูหลิงเองก็พูดด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็แสดงความคาดหวังต่อซีรีส์เรื่องใหม่ของเธอนะคะว่าเธอนั้นแสดงเป็นตัวละครชูเฉานะคะก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจเธอด้วยแล้วก็ขอให้สนับสนุนทีมงานด้วยนะคะซึ่งคำพูดของเฉินตูหลิงก็ทำให้แฟนๆก็เข้าใจอารมณ์ของเธอคือมีความรู้สึกแบบอบอุ่นนะคะก็คือขอให้ support ด้วยนะทั้งทีมงานแล้วก็ support ตัวละครที่เธอแสดงด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะก่อนที่ซีรีส์จะเริ่มถ่ายทำเนี่ยประเด็นเรื่องอีกแล้วค่ะบิวมาอีกแล้วนะคะประเด็นเรื่องอันดับของนักแสดงนำทั้งสองคนก็ได้ก่อให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างมากเลยนะคะแหมไอ้พวกชาวเน็ตจีนมันเป็นอะไรกันมากไหมเอ่ยนะคะอย่างในประเทศไทยมีบางท่านก็เคยพูดไว้ว่าถ้ามันจะเป็นปัญหาหรืออะไรส่วนใหญ่ประเทศไทยให้ lady first ใช่ไหมคะก็ให้ ชื่อผู้หญิงขึ้นไปก่อนหรือไม่ก็นั่นเลยค่ะขึ้นมาพร้อมกันเลยนะคะชื่อหญิงกับชายแต่อย่างไรก็ตามที่จีนมันจะต้องมีปัญหานะคะก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างมากเลยค่ะทีมงานนะคะประกาศในตอนแรกเอาชื่อของเฉินตูหลิงขึ้นก่อนนะคะ พอเอาขึ้นก่อนปุ๊บนะคะทางด้านของแฟนแฟนฝ่ายชายก็บอกเอ้ยอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านทีมงานเขาเตรียมเอาไว้แล้วกับปัญหานี้นะคะ โดยที่เวลาที่เขาเอาชื่อขึ้น เฉินตูหลิงขึ้นก่อนแล้วก็โจอี้หลานแล้วก็มาด้วยคำด้วยประโยคต่อท้ายว่าเนี่ยนะอันดับอะไม่ได้เรียงอันดับแต่อย่างใดเลยไม่ได้เรียงอันดับนะคะก็คือเป็นการเหมือนกับ set up ตัวนักแสดงเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้คือเซตคุณเฉินตูหลิงไว้เป็นนางเอกก่อนก็ชื่อมาก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ได้มีการเรียงตามลำดับอะไรแต่อย่างใดนะคะแต่ว่านะคะการที่ไปเรียงไว้แบบนี้คือมี commitment ว่าอันดับไม่ได้เรียงตามบิวอะไรแต่อย่างใดก็ทำให้แฟนๆของคุณเฉินตูหลิงบางส่วนเกิดความไม่พอใจอย่างรวดเร็วทำไมต้องมีการกำกับเอาไว้อย่างนั้นนะคะโดยที่พวกเขาก็เชื่อว่าอันเนี้ยมันไม่เป็นธรรมนะก็คือไม่จำเป็นต้องมีสร้อยห้อยตามมาก็ได้โอ้โหค่ะ พูดไม่ออกเหมือนกันเนาะใจเย็นๆลงหน่อยนะคะแต่ว่าที่เมืองไทยคงไม่เป็นหรอกเนาะแฟนๆของน้องเฉินตูหลิงก็คงจะไม่ได้มามีประเด็นนี้เช่นเดียวกันแต่ไม่เป็นไรนะคะตัวนักแสดงแล้วก็ตัวทีมงานเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะเฉินตูหลิงของพวกเรานั้นเก็บสะสมประสบการณ์เนาะเล่นเล็กเล่นน้อยมาเรื่อยๆ10 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆกว่าที่เธอจะมีวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เธอทำงานได้อย่างสบายใจดีกว่าอย่าไปแบบทะเลาะกันด้วยเรื่องที่จริงๆแล้วถ้าพวกเราเป็นแบบคนที่อยู่ข้างนอกแล้วเรามองเข้าไปเนี่ยเราจะเรียกได้ว่าไอ้ปัญหาเนี้ยมันโคตรจะเป็นปัญหาไร้สาระเลยนะคะแล้วก็มันมีข่าวลือเนาะที่เขาแบบเถียงกันก็คือทางฝ่ายแฟนๆคลับของฝ่ายชายนะคะทางโจอี้หรานอะไรเงี้ยก็มาตำหนิว่าเฉินตูหลิงนั้นทักษะการแสดงดูแบบยังไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยดีตีบทยังไม่ค่อยแบบทำให้คนอินเท่าไหร่นะคะแต่จริงๆก็ต้องบอกว่าเฉินตูหลิงเธอก็มีประสบการณ์10 ปีเช่นเดียวกันเนาะก็ถ้ามานับดูละครของเธอเปรียบเทียบกับทางฝ่ายชายเนี่ยก็คือก็ต้องบอกว่าเฉินตูหลิงมีประสบการณ์มากกว่านะคะแต่ว่าณจุดนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะคือโจอี้หลันเขาก็เก่งไงแต่เขามาจากสายอื่นก่อนที่จะเข้ามาทางด้านสายละครใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นพรสวรรค์นะมีนะคะอย่ามาแบบด้อยค่ากันดีกว่าเพราะยังไงตัวของนักแสดงเขาก็ดูสนิทกันมากเลยนะคะแล้วก็ดูแบบเคมีดีๆเพื่อนๆได้ดูไอ้ตัวอย่างที่เขาตัดออกมามันไม่ใช่ตัวอย่างเกี่ยวกับละครนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับชุดที่ fitting เรียบร้อยแล้วแล้วก็แบบเป็นการ present character ของตัวละครนะคะเฉินตูหลิงนั้นโอ้โหลายล้อมไปด้วยชายหนุ่มหล่อเพื่อนๆค่ะ <laughs> ชายหนุ่มหล่อนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าในชีวิตใหม่ของนางนะคะคือชีวิตใหม่ของชูเฉานั้นนางก็สนับสนุนพระเอกเนี่ยให้ขึ้นเป็นจักรพรรดินั่นเองค่ะเอาละค่ะทีนี้ในขณะเดียวกันนะคะแฟนของนวนิยายต้นฉบับนะคะก็บอกว่าคือเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่คนชอบอ่านคือมันเป็นแนวที่ครบทุกรสเพื่อนๆแล้วก็นางเอกนั้นก็คือชาติแรกก็อ่อมไงแต่พอชาติที่สองก็มาแบบแก้แค้นเปลี่ยนโชคชะตาคนชอบอ่านกันแบบนี้นะคะพวกเราก็ชอบ เอาล่ะแฟนๆนิยายบางคนนะคะก็บอกว่าโอเคตามผลงานของนิยายต้นฉบับแล้วเนี่ยทางด้านของเซี่ยเหยียนไล่นั้นนะจริงๆแล้วเป็นบทแค่ตัวละครสมทบเองแต่ว่านะคะเขากลับได้รับบทบาทมากเกินไปหลังจากที่มาดัดแปลงเป็นบทละครนะคะทีนี้หลังจากที่ได้รู้ว่าโจอี้หรันเป็นผู้ที่จะมาได้เล่นบทนี้ค่ะชาวเน็ตก็ตั้งคำถามถึงตัวตนของเขาในฐานะของคนที่ใช้ทรัพยากรนะคะเป็นฐานหรือเปล่าทำไมถึงต้องทำให้มีการแบบเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไฮไลท์ของตัวละครเอาง่ายๆซึ่งก็นำไปสู่ความขัดแย้งนะคะระหว่างความสามารถในการแสดงของเขากับความนิยมของเขาจุดนี้เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมก็คือ มันจะมีคนส่วนหนึ่งก็คิดว่าทักษะการแสดงของโจอี้หลานน่ะยังไม่ได้สูงเลยก็ธรรมดามากๆเพียงแต่ว่าฐานความนิยมของเขานะคะมีเหล่าบรรดาแฟนๆโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยค่ะเป็นแม่ยงแม่ยกนะคะสนับสนุนเขาเยอะไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้เขาค่อนข้างมีอิทธิพลกับฝ่ายผลิตนั่นเองนะคะก็นายทุนเนาะนายทุนก็ต้องการจะสนับสนุนโจอี้หลานด้วยเอาง่ายๆนะคะก็ทำให้คือใช้ความนิยมของโจอี้หลันนั่นแหละมาดึงพวกเรตติ้งพวกอะไรด้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้นะคะจริงๆแล้วโจอี้หลันมีผลงานที่เป็น masterpiece หรือยังเพื่อนๆคิดว่าสำหรับแอดหวานแอดหวานบอกว่ายังไม่มี masterpiece เลยเรื่องไหนนะคะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องนี้ก็ได้เดี๋ยวเรารอดูเนาะเพราะเราจะได้ดูในปี 2026 นะคะทางด้านฝ่ายผลิตเองนะคะของเรื่องนี้ค่ะเฉียวฉู่นี่ก็ไม่ได้อยู่ว่างนะคะเขาก็ออกมาทุกๆประเด็นนะเขาก็ใส่ใจค่ะมีใครไปแบบโพสต์ถามอะไรบนเวยป๋อก็ออกมาตอบหมดเลยนะทีนี้ในกรณีสงสัยนี้นะคะตัวแทนของฝ่ายผลิตเรื่องนี้ก็ออกมาแบบว่าเขาเรียกว่าออกมาแสดงความรับผิดชอบโดยการที่แจ้งกับชาวเนติเซนจีนประมาณว่าไม่มีนะเน้นย้ำว่าไม่ได้มีการแบบเพิ่มฉากอะไรเพิ่มเติมซึ่งแบบเป็นการเวอร์หรือเกินไปให้กับทางด้านของนักแสดงศิลปินโจอี้หลันเลยแต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อโจอี้หลันเขาใช้แค่คำว่าให้สำหรับศิลปินที่มีทรัพยากรนะคะก็คือนั่นแหละคือพวกเราก็เข้าใจได้เองทุกคนก็เข้าใจได้ว่าคือหมายถึงโจอี้หลันเพราะว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้ปัญหานี้อยู่บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วอย่างไรก็ตามค่ะ ทางฝ่ายผลิตก็เสริมว่าบทบาทเนี่ยมีความเท่าเทียมกันนะคะซึ่งเป็นข้อตกลงที่มีอยู่ระบุไว้ในสัญญาด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมันก็ยังคงมีความขัดแย้งแล้วพอมันรู้สึกว่าจะเพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นนะคะคือแฟนๆทั้งสองฝ่ายเนี่ยแตกแยกกันเลยบนอินเทอร์เน็ตในตอนนี้แล้วก็คาดว่าน่าจะนะคะน่าจะขัดแย้งกันไปเรื่อยๆจนกว่าเรื่องนี้จะ on air ด้วยซ้ำไปค่ะทีนี้เพื่อคลายความตึงเครียดนะคะสตูดิโอของทางคุณเฉินตูหลิงแล้วก็โจอี้หรันจึงออกแถลงการติดๆกันเลยนะคะโดยเรียกร้องให้แฟนๆนั้นสงบก่อนสงบก่อนยู ต่อมาเฉินตูหลิงนะคะก็กล่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียว่าเนี่ยตกลงคือเธอนะได้มีการแบบรู้ว่าเธอจะเล่นโปรเจกต์นี้แล้วก็คือตกลงที่เซ็นสัญญาไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนนั้นจะแบบให้การสนับสนุนนะแล้วก็ทางฝ่ายนะคะของคุณโจอี้หลันก็มีการเหมือนกับแบบเรียกร้องให้แฟนๆรักษาสภาพแวดล้อมนะคะในการแบบพูดคุยหรืออะไรเงี้ยคือให้มันแบบให้มันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีอะไรเงี้ยอย่าทะเลาะกันนั่นเองค่ะแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะกับความสัมพันธ์เชิงความร่วมมือแล้วก็โอกาสในการสร้างสรรค์ผลงานออกมานั่นเองนะคะเอาละหลังจากการพยายามอย่างมากค่ะความขัดแย้งนะคะก็คลี่คลายลงชั่วคราวเนื่องจากโครงการนี้ได้รับการแบบว่ากำหนดแล้วแล้วก็เปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นแล้วตอนนี้ก็คือเป้าหมายของทุกคนก็คือต้องนะคะต้องทำงานนี้ให้เสร็จสิ้นให้มีคุณภาพให้ได้แล้วก็หวังว่าแฟนๆจะให้การสนับสนุนนั่นเองค่ะเอาละค่ะเรามาดูพล็อตเรื่องกันหน่อยนะคะนางเอกจะชื่อว่าชูเฉาค่ะเป็นลูกสาวของท่านแม่ทัพนะคะแล้วก็มุ่งมั่นมากที่จะหลีกหนีจากชะตากรรมนะคะในฐานะที่เป็นหมากเป็นเบี้ยในการต่อสู้แย่งชิงอำนาจของทางราชวงศ์ค่ะนี้นางก็จึงกำหนดชะตากรรมของตัวนางเองนะคะแล้วก็เลือกสนับสนุนนะคะเชี่ยเหยียนหลายทหารที่เคยถูกมองข้ามไปแล้วก็มีอดีตที่มีปมยุ่งยากไปหมดเลยนะคะขึ้นมาเนี่ยคนนี้แหละแล้วนางก็ฝ่าฟันความวุ่นวายทางการเมืองแล้วก็สงครามค่ะจากนั้นพวกเขาก็ร่วมกันนะคะเปิดเผยแผนการร้ายของ Last Boss ค่ะปกป้องอาณาจักรนะคะแว่นแคว้นจากศัตรูทั้งภายในและภายนอกแล้วก็การต่อสู้เพื่อการต่อสู้หมายการต่อสู้นะคะเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับประชาชนในแคว้นนั่นเองนะคะโอ้ยน่าดูมากเลยนะคะเดี๋ยวเรารอดูบทละครแล้วกันก็จริงๆไอ้เดี๋ยวนี้เนาะไอ้นิยายต้นฉบับมันก็ไม่ได้การันตีว่าเนื้อหาในละครรายละเอียดอะไรมันจะไม่เปลี่ยนไปเพื่อนๆจำเรื่อง The Glory ได้ใช่ไหมคะ The Glory นะคะบอกเลยนะคะก็เรื่องที่เฉินตูหลิงเล่นมาแต่เรื่องก็ดังนะก็ดังในเวอร์ชันละครก็ดังแต่บอกเลยว่าในนิยายต้นฉบับกรี๊ดกว่านะคะโอ้โหถ้าเพื่อนๆได้ฟัง The Glory หรือว่าได้อ่าน The Glory ก็คงจะรู้สึก ชอบนะคะนี้ในบทละครมันก็โอเคแต่ว่ามาลดยศพระเอกของพวกเราเนาะให้มาเป็นแค่ผู้พิพากษาพระเอกของพวกเรานั้นเป็นอ๋องเลยนะเพื่อนๆเป็นน้องชายฮ่องเต้นะคะในนิยายต้นฉบับฟูอินซีค่ะเอาละค่ะไม่เป็นไรนะคะมันจบไปแล้วแล้วมันก็ประสบความสำเร็จด้วยเพื่อนๆค่ะเอาละขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้นะคะส่วนนวนิยายต้นฉบับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งละกันเพราะว่าตอนนี้ต้องเอาเรื่อง Chasing Jade ให้จบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยต่อด้วยเรื่องนี้ก็ได้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ